มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเดินตั้งสาธุ
สาธุ
เดินตั้งท่ามาแต่ไกลเลยสาธุ
สาธุ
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 น้ำกระทะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่วัดป่าเลไลยก์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังจากเรื่องขุนช้างขุนแผน พี่บูตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพระ พี่บูไหว้พระครับ สาธุขอพรพระก่อนเร็ว
น้ำกระจายแตก อะไรนะครับ พี่บูอย่าวิ่งเร็วพี่บู ค่อยๆวิ่งมานี่มานี่
อุ้ยพี่บูมีนกด้วย อยู่บนหลังคานี่
อุ้ยอุ้ยจะเห็นนกอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่นกเปล่า
ใช่นกหรือเปล่าคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีกันนะ อุ้ย อุ้ยไปดีกว่านกพิราบนี่
ไปดีกว่า
ตัวสกปรกเลยอ่ะนกพิราบเนี่ย ไปเร็ว เร็วไปดูข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้ามีรูปอะไรน่าดูมั่ง ไป
พระแม่ลักษมีโอ้โห
แม่นู่นแล้วแม่
สวยมากเลย
อุ้ยอุ้ยใจชี้ใหญ่เลยอุ้ย
พี่บูดูอะไรครับ รูปอะไรเอ่ย
เนี่ยอยู่แบบนี้
ไหนไหนไหน ไหนรูปคนติดคุกเหรอลูก
ถ้าคน มาเนี่ยเขาไม่เขา
อุ้ยเขาใส่อะไรที่ข้อเท้าด้วยอ่ะ เขาใส่โซ่ตรวนนี่
ตู้ เขาก็เขาจะเรื่องขัง เขาเข้ากันชอบคือเขาอ่ะ
พี่บูเคยเห็นช้างป่ะพี่บู
ช้าง
รวยเลยเนี่ยเห็นแบบทองเต็มเลย
อุ้ยมีทองเต็มเลย
ไป
มีมังคุดด้วย
นี่อะไรเนี่ยหอมดำดินปะเนี่ย
หุย ใช่ขอมดำดิน
โอ้หอมดำดินเมืองหงสา
มาโผล่ที่สุโขทัย เพื่อนๆตามมาดูนะคะว่าพี่บูจะพาไปดูอะไร อุ๊ยพี่บูเจอพระองค์ไหนเอ่ย
ป้ามี
หมอชีวก
ยักษ์
อันนี้เป็นหมอครูหมอชีวก อันนี้นะคะเขาก็จะมีคาถา บูชาหมอชีวกนี่ อ่ะพี่บูไหว้ก่อนครับ พี่บูสวดมนต์เป็นไหมนะโมตัสสะ3 ครั้งครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่ะสาธุ ไปเดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นต่อดีกว่าว่ามีพระองค์ไหนอีก อ่ะเดี๋ยวให้พี่บูนำทางไป ไหนพี่บูเจอพระองค์ไหนอีกครับ
เนี่ยมีข้าวนี้
สาธุ จะสาธุ
มีพระนอนด้วย
ไหว้เป็น
พี่บูอย่าจับนะ ดูเฉยๆครับ
สาธุโอ้ยมีเด็กไหว้พระตลอดทางเลย นี่เด็กศรัทธามากไหว้พระตลอดทาง เอาองค์นี้มีองค์นี้ด้วยเนี่ย สาธุยังสาธุ อาจารย์ดู
สาธุ
ครับเข้ามาข้างในมาดู
สาธุ
โอ้ยตอนนี้มีเด็กศรัทธาในพระพุทธศาสนา เดินไหว้พระตลอดทาง นู่น ข้างหน้านู่นเข้ามาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเดิน
สาธุ
เดินข้ามมาแต่ไกลเลย
สาธุ สาธุ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังบ๊ายบายด้วย
สาธุ
บายบ๊ายบาย
แจ๊ดแจ๊ดไปแล้วนะ มาเร็ว
เร็วมาเร็ว
เร็วเลยเดี๋ยวของวัดพังเลย
แจ๊ดแจ๊ดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาแล้วมีเด็กโดนทิ้งอยู่วัดแล้ว เด็กวัดเด็กวัด
บ๊ายบาย นะ ไปดูคนเดียว แจ๊ดป๊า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 อุ้มให้หน่อย
ป้าเดี๋ยวป๊าอุ้มน้อง ลูกนิมิต
ลูกกลมๆลูกนิมิตครับ พี่บูอยากตีระฆังนะคะ อ่ะไปหยิบไม้ลูกพี่บูหยิบไม้ครับ
ตีแล้วค่ะ
อ่ะตีเลยลูก
สถานที่ เป็นเจ้าภาพถวายหลวงพ่อ นะแล้วก็เอาแผ่นทองใส่
อ่ะพี่บูเอาไม้ให้น้องหน่อยอ่ะ
อ่ะน้องอยากตีมั่งอ่ะตี
ใส่หีบไว้ใส่หีบไว้นะ
อุ้ย
และแผ่นทองนี้สำหรับปิดองค์พระ
อยากยืน อยากยืนอ่ะอยากยืน
พระประธานองค์ใหญ่
เอาละครับมีเด็กอยากตีระฆังกันครับ
นะ จะไปปิดลูกองค์ทองก็ไม่ได้
เอา เอาเอา
ปิดลูกนิมิตก็ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นแผ่นทองคำ
เอาโอ้ย
ปิดองค์ประกอบ ซึ่งเป็นพระ
คนไหว้พระกันเยอะมากเลย
ร้อยบาทใส่ในตู้แล้วก็หนูยกพานไปยกพาน
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณอื่นของวัดกันนะคะ
นั่นแหละแผ่นทองในพาน
อันนี้พี่บูก็สนใจ กับพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวมาดูน้องแจ๊ดไหว้พระ ไปไหว้พระกันค่ะไป
ไปไหว้พระจุ้ง
ไหนพี่บูทำเป็นไหมครับ
เอาเป็นครับ
ไหนทำสิลูก ว้ายน้องแจ๊ดทำหก ไปเก็บก่อนเร็วเก็บ
อ่ะพี่บูแปะท้องเปล่าแปะท้องเปล่าพี่บู นี่อ่ะให้แม่มาดูดิพี่บูจะแปะท้องแล้วนี่
เดี๋ยวพี่บูจะพาไปแปะทองนะคะ
แล้วก็หลังจากที่มาไหว้พระ ขอพรปิดทองกันเสร็จมีศรัทธาก็
นี่ เดี๋ยวพี่บูหยอดตู้ สาธุก่อน
นี่ไง หนูได้ไปแล้วไง อยากได้เพิ่ม <laughs> อาใส่เลยลูก โอเค อ้าวน้อง อ๋อน้องอยากหยอดบ้าง
ยกมือไหว้ด้วยครับสาธุด้วย
สาธุ น้องอยากหยอด น้องอยากหยอดอ่ะ หยอดไปเร็ว ไปน้องอยากหยอดบ้างอ่ะไป อ่ะน้องอยากหยอดน้องอยากหยอด หยอดลูกอ่ะพี่บูเอาไม่ออกพี่บูน้องอยากหยอดน้องอยากทำบุญ หยอด อ่ะถือ โอเค
สาธุยังคะสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะสาธุ กลัว
ไปพี่บูไปครับ
ตาพี่บูไปลูก
แล้วก็ถวายสังฆทานแล้ว
ไว้แค่นี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามบูเจี๊ยบ Channel บ๊ายบาย